ปัญหาเรื่องแบงค์น่าเป็นห่วงนะ ย้ำว่าน่าเป็นห่วง เพราะอะไรฮะ เพราะว่าคุณดูสิฮะ ลงมาเยอะมากนะครับ ลงมาเยอะมากตลอด ห้า วันที่ผ่านมา PacWest ลงมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ อืม มันเป็นภาพไม่ปกตินะ ต้องมาไม่ปกติ ลงแล้ว แล้วลงอีกนะ ลงแล้วลงอีก ก็ต้องบอกว่าลงหลักๆเนี่ยก็คือลง จริงๆวันก่อนหน้าเจอโรมประกาศเนี่ย เจอคุณเจอโรมประกาศแถวๆสามนี่นะ ก็ลงแล้วนะ แล้วพอคุณเจอโรมประกาศเสร็จเนี่ย ลงต่ออีกนะ ณ ตอนนี้เนี่ย Regional Bank หลายๆตัวเนี่ยมีปัญหา ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็เกิด bank run อีกนั่นแหละนะครับ เวลา คือเราเห็นตัวอย่างของหุ้นร่วงอ่ะ มันทุกคนก็จะไปแห่ถอนนะนะ เป็นเรื่องปกตินะ เป็นเมื่อวานถามพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยบอกผมก็ถอนนะ ถ้าเป็นผม ผมฝากอยู่กับแพ็ค แพ็คเวสอ่ะ ผมก็ถอนนะ เพราะว่าเหนื่อย <laughs> กลัว กลัวถึงแม้รัฐบาลจะบอกว่าไม่ต้องห่วงประกันเงินฝากทั้งหมดแน่นอน ไม่รู้ไง หวยจะมาออกที่ตูหรือเปล่าไง ว่าเดี๋ยวแบงค์ไอ้ก่อนหน้านี้ประกันร้อย แต่ว่าพอมาถึงแบงก์กูเนี่ย ไม่ ไม่ประกันร้อยนะ หวยจะมาออกที่เราหรือเปล่า ไปก่อนดีกว่าไหมนะ ไป ไปที่ปลอดภัยกว่า ไป เจ พี ไป Wells Fargo ไป Top ไฟว์ ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วอะไรอีกรู้ไหม วันนี้วันศุกร์แล้วฮะ <laughs> เอาอีกแล้ว อี อีวงจรอุบาทมาอีกแล้ว แบงค์ร่วงวันศุกร์เนี่ย เอาอีกแล้วนะ คราวที่แล้ว First Republic นะ ปิดดีลไปนะ เป็นอย่างที่เราคาดทุกอย่าง วันนี้ไม่ใช่แค่ตัวนี่นะ ตัว เอ่อ PacWest นะ ไอ้ Bancorp เนี่ย เรายังมีไอ้นี่ด้วยนะ Western Alliance ก็ลงเยอะนะ ถึงจะมีการเด้งขึ้นมา แต่เด้งเสร็จแล้วดูวันนี้เหมือนจะซึมๆลงไงไม่รู้นะ คุณก็ต้องดูดีๆนะ นี่ลงมา ถ้าตลอด ห้า วันที่ผ่านมาลงมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็หนักนะ หนัก เออ ต้องบอกว่าผมไม่รู้หรอกแบงค์ไหนจะไปก่อนนะครับ First Horizon ซีดเลยนะ First Horizon นี่ลงเยอะนะฮะ ลงแล้วไม่กระเตื้อง ประเด็นคือลงแล้วมันไม่ ไม่มีผงกหัวเลยเลย ลงแล้วค้างนี่ อันนี้น่ากลัว ถ้าเทียบกับ สอง แบงก์ก่อนหน้านี้ลงแล้วยังมีเด้งขึ้นบ้างนะ ยังมีปัจจัยบวกอะไรบางอย่างนะครับ แต่ First Horizon เนี่ย ลงมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค้างตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่ายังตอนนี้ช่วงนี้ยังอยู่กลางคืนอยู่นะที่อเมริกา เดี๋ยวรอดูเปิดตลาดคืนนี้นะ ตั้งวงเล่า เดี๋ยวเราไปติดตาม สาม แบงก์นี้ไปด้วยกันว่าเอาไงกับชีวิตนะฮะ จะ จะร่วงต่อไหม ถ้าร่วงต่อผมบอกได้เลยว่า วีคเอนด์นี้บันเทิงฮะ บันเทิงแน่ <laughs> กูไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก ต้องมานั่งตามแบงค์ แบงค์ล่มอีกหลายๆแบงค์นะครับ แล้วปีนี้จะจบไหมนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ เอ่อ หลังจากนั้นนะฮะ ผมพามาดูอีกข่าวหนึ่งนี่มีการรายงานนะจาก เอ่อ Watcher Guru นะ บอกว่า Western Alliance เมื่อกี้เราเพิ่งส่องกราฟไปเนาะ ลง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนักอยู่เหมือนกันนะ After report of sale explosion นะครับ จริงๆการลงครั้งนี้มันมีหลายเหตุผลนะฮะ มีหลายเหตุผล อี Western Alliance เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของแบงก์แบงก์แคนาดาด้วยนะที่จะเอ่อมาซื้อแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่สูงไม่ซื้อนะแล้วเรื่องของไอ้ Sale Ex Ex Exploration เนี่ยเกิดขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนอกเหนือจากเรื่องของ สิ่งไอ้ bank run ทุกวันเนี้ยแล้วก็สิ่งที่คุณเจโรมประกาศเนี่ยคือไอ้แบงก์เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยมันจะมีเรื่องของตัว Sale Exploration ด้วยงั้นอาจจะต้องจับตามอง อย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าล่าสุดมันก็มีดันเด้งขึ้นบ้างแล้วนะไอ้ Western Alliance เนี่ยถ้าเทียบกับเอ่อ First Horizon เนี่ยนี้หนักกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูคืนนี้แล้วกันนะว่า อะไรจะหนักกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องกันแบบ กันใกล้ชิดเลยนะครับอันนี้รายงานไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวแต่ว่ามีความสุ่มเสี่ยงครับที่จะเกิดปัญหาได้ผมพาไปดูพี่จิมเครเมอร์ครับแน่พี่จิมนี่แกเกาะติดสถานการณ์ทุกอย่างแล้วแกก็ชอบ เมาส์นู่นเมาส์นี่นะครับจิมเครเมอร์ครับแกไม่เคยตกกระแสเลยนะครับแกก็ออกมาพูดนะ First Horizon เมื่อกี้เราเพิ่งดูกราฟนะว่าลงแล้วมีปัญหาลงแล้วค้างไม่มีการเด้งขึ้นเลยนะฮะ ก็ออกมาพูดต่อครับ I don't know what uh, what to understand importance of the First Horizon collapse นะครับ ผมไม่เห็นความสำคัญของของการร่วมการล้มของไอ้ First Horizon เลยนะครับคุณจะประมาณว่าตลาดจะตื่นเต้นไปทำไมมันแบงก์มันล้มไม่เห็นจะมี มันดูไม่มีปัญหาเลยเลย เออ มันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับไอ้ไอ้แบงก์แบบเนี้ยนะมัน คุณจะตื่นตระหนกไปทำไมประมาณนั้นนะไม่เห็นความสำคัญผมไม่เข้าใจความสำคัญของการล้มของไอ้ Horizon เลยนะฮะไม่ไม่เข้าใจ นะฮะแต่ผมขำๆไอ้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 ข้างล่างว่ะไอ้คนแรกที่มาคอมเมนต์นะก็คือแบงก์ Horizon มันล้มใช่ไหมแล้วคุณเจจิมก็มาบอกว่าไม่ผมไม่เข้าใจความสำคัญเลยนะไอ้คนแรกที่มาคอมเมนต์ก็บอกว่า มันแปลกนะ it's weird มันแปลกนะคุณก็ไม่เคยพูดอะไรที่มันเป็น positive กับ First Horizon ได้นี่ทำไมมันร่วงได้วะ <laughs> โคตรตลกเลย <laughs> ปกติเนี่ย คือ จิมต้องชมก่อนพอชมแล้วมันจะร่วงนะฮะแต่ประมาณว่าไอ้ไอ้เนี่ย First Horizon คุณไม่เคยชมเนี่ย <laughs> คนทำเป็นว่ามันแปลกมากเลยนะคุณไม่เคยชมมันทำไมมันร่วงได้วะนะ <laughs> ก็ขำๆนะคือทุกคนตอนนี้แซวแซวแกหนักมากนะแกเป็นแบบ legendary แกเป็นตำนานไปแล้วนะเรื่องของการ ทำ inverse มันจะถูกบ่อยเกินไปแล้วนะฮะ <laughs> พูดอะไรมันล้มเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะพูดบวกมันลบเลยนะฮะก็ขำๆนะจะให้ดูคอมเมนต์นั่นแหละแต่ไม่มีไม่เป็นไร เล่าให้ฟังแทนแล้วกัน